การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณก็คือบ้าน และภัยคุกคามที่สาหัสที่สุดสำหรับการลงทุนครั้งนี้ก็คือปลวก ฉะนั้นคุณต้องการการป้องกันที่ดีที่สุด เพื่อที่จะปกป้องบ้านของคุณจากปลวก การปกป้องบ้านรูปแบบเดิม อุปสรรคของการปฏิบัติ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันมีสิ่งใหม่ที่ก้าวหน้าจากเดิม สิ่งนั้นก็คือการสกัดกั้นปลวก และระบบล่อเหยื่อ Exterra ชื่อ Exterra นั้นมาจากการผสมผสานคำ Exterminating Termites และ Terra ซึ่งเป็นภาษาลาตินที่แปลว่าดิน การกำจัดปลวกในดิน มาเรียนรู้วิธีการล่อปลวกด้วย Exterra Exterra นั้นเป็นเทคโนโลยีควบคุมปลวกแบบใหม่ที่น่าตื่นเต้น ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ในการปกป้องโครงสร้างจากปลวก โดยการกำจัดที่รังปลวก ในการที่จะบรรลุเป้าหมายของการกำจัดปลวกนี้ Exterra ได้ถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบ เพื่อจัดการกับนิสัยและสัญชาตญาณในการปกป้องตนเองของรังปลวก ระบบเหยื่อกำจัดปลวกนั้นฆ่ากองทัพปลวก อันเป็นผลเนื่องมาจากการที่กองทัพปลวกได้กินเหยื่อพิษ ฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ ระบบเหยื่อล่อที่จะทำให้ปลวกมารวมกัน ณจุดที่ได้เลือกเอาไว้แล้ว เพื่อให้ปลวกมากินเหยื่อ ทั้งนี้ปลวกควรจะเข้าถึงจุดให้อาหารได้โดยสะดวก ทว่าควรกันมิให้มนุษย์และสัตว์อื่นๆเข้าถึงได้ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้ได้ผลก็คือการใส่เหยื่อล่อในสถานีใต้ดินเพื่อให้กองทัพปลวกกิน โดย Exterra จะใช้สถานีที่ถูกออกแบบมาและสร้างมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ปลวกจะเข้าไปยังภายในของสถานีผ่านทางช่องที่อยู่ด้านข้างของสถานี ซึ่งช่องที่เปิดไว้เหล่านี้ใหญ่พอที่ปลวกจะเข้าไปได้ แต่เล็กเกินกว่าที่มือของเด็กหรือสัตว์เลี้ยงจะสอดเข้าไปได้ เราไม่อาจดึงดูดปลวกได้ อย่างไรก็ตามที่สารอาหารได้ถูกวางไว้ในพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้กับรังของปลวกแล้ว โดยปกติปลวกก็จะค้นพบและกินเหยื่อ ฉะนั้นด้วยเหตุผลอันนี้เอง ก้าวแรกของกระบวนการล่อปลวกแบบ Exterra ก็คือการติดตั้งเครื่องสกัดกั้นที่ทำจากไม้ในสถานี แผ่นไม้ล่อที่จัดวางเรียงรายภายในกำแพงของสถานี โดยจะเว้นช่องว่างที่กลางสถานี แผ่นไม้ล่อจะวางพิงกำแพงไว้ และจะวางติดกับช่องทางเข้า เมื่อปลวกเข้าสู่สถานีผ่านทางช่องทางเข้าและเริ่มกินแผ่นไม้ ฉะนั้นเป็นการเริ่มให้ปลวกกินอาหารภายในสถานี การจัดเรียงแผ่นไม้ล่อภายในสถานี Exterra นั้นเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการจดสิทธิบัตร ซึ่งการจัดเรียงแผ่นไม้นี้ยอมให้กระบวนการสกัดกั้นและการล่อเหยื่อเกิดขึ้นในสถานี โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายหรือรบกวนแผ่นไม้ล่อแม้แต่น้อยตลอดกระบวนการ เมื่อพบปลวกกินแผ่นไม้ล่อในสถานีแล้ว เหยื่อก็จะถูกวางไว้ตรงช่องว่างที่อยู่ใจกลางสถานี โดยล้อมรอบไปด้วยปลวกที่ถูกดักอยู่เต็มในแผ่นไม้ เนื่องจากจะไม่มีการย้ายแผ่นไม้เวลาที่วางเหยื่อล่อ ปลวกที่ถูกดักจับไว้ด้วยการกินแผ่นไม้ก็ไม่ถูกรบกวน วิธีการลดการรบกวนปลวกแบบนี้ช่วยลดความน่าจะเป็นที่กระบวนการล่อเหยื่อจะรบกวนการกินสถานีของปลวก ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้ว ปลวกก็จะทิ้งสถานี วิธีการล่อเหยื่อโดยการลดการรบกวนที่ได้จดสิทธิบัตรนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของ Exterra ภายหลังจากการติดตั้งเหยื่อล่อแล้ว ปลวกก็จะมีแหล่งอาหาร2แหล่ง คือเหยื่อล่อพิษและแผ่นไม้ที่ไม่มีพิษ แต่เนื่องจากเหยื่อล่อนั้นได้ถูกออกแบบให้เป็นที่น่าปรารถนากับปลวกมากกว่าไม้ ปลวกจึงละจากการกินแผ่นไม้แล้วไปกินเหยื่อล่อแทน สิ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าแผ่นไม้ล่อที่ได้จดสิทธิบัตรและวิธีการล่อเหยื่อ อันส่งผลให้ Exterra ประสบความสำเร็จก็คือ การคัดเลือกพิษสำหรับเหยื่อล่ออย่างรอบคอบ พิษเกือบทุกชนิดสามารถฆ่าปลวกได้ แต่พิษที่สามารถกำจัดรังปลวกได้มีน้อยนิด ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ประการแรก พิษส่วนใหญ่จะฆ่าแมลงเร็วเกินไป ประการที่2ก็คือวิธีที่ประชากรปลวกโต้ตอบกับภัยคุกคามรังของมัน ลองพิจารณาว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากปลวกงานที่ออกหาอาหารพบเหยื่อ แล้วเริ่มกินเหยื่อล่อซึ่งอาบพิษที่ออกฤทธิ์เร็ว ปลวกงานที่กินเหยื่อล่อก็จะตายอย่างรวดเร็วหลังจากที่ได้กินเหยื่อ และมีปลวกอีกหลายตัวได้ตายภายในเหยื่อล่อเอง เมื่อกองทัพปลวกที่เหลือมาถึงเหยื่อล่อ ก็จะพบว่าสมาชิกของกองทัพปลวกจำนวนมากได้ตายในเหยื่อล่อ ด้วยสัญชาตญาณแล้วสมาชิกที่เหลือของกองทัพก็จะหลีกเลี่ยงการโดนเหยื่อล่อ ซึ่งการใช้พิธีนี้ก็ไม่อาจทำลายปลวกทั้งรังได้ ฉะนั้นเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรดี โดยการใช้พิษที่ออกฤทธิ์ช้า ปลวกที่กินเหยื่อล่อที่มีพิษที่ออกฤทธิ์ช้าจะไม่ตายคาเหยื่อล่อ แต่จะตายภายหลังจากที่ได้ปลีกตัวออกไปจากเหยื่อล่อและกลับไปที่รังได้สักพัก เมื่อปลวกออกจากเหยื่อล่อ มันก็จะกลับไปที่รัง ด้วยสัญชาตญาณแล้ว ปลวกเหล่านี้ก็จะนำเหยื่อล่อกลับไปพร้อมกับมัน เพื่อกลับไปป้อนอาหารให้แก่สมาชิกของกองทัพที่รัง ด้วยเหตุนี้ เหยื่อล่อพิษก็จะถูกแพร่กระจายออกเป็นวงกว้าง ให้แก่สมาชิกที่อยู่ในรัง ในที่สุด พิษก็จะฆ่าสมาชิกปลวกทุกตัวของกองทัพ ไม่ได้ฆ่าเฉพาะปลวกที่ได้พบเหยื่อล่อจริงเท่านั้น พิษที่ Exterra ใช้นี้เป็นพิษที่ออกฤทธิ์ช้า พิษที่ Exterra ใช้จะฆ่าอย่างช้าๆ เนื่องจากจะฆ่าปลวกในช่วงเวลาหนึ่งของวัฏจักรชีวิตเท่านั้น ซึ่งจุดวิกฤตนี้ก็คือช่วงเวลาที่มันลอกคราบ การลอกคราบเป็นกระบวนการซึ่งทำให้ปลวกเจริญเติบโตด้วยการสลัดโครงกระดูกภายนอกทิ้ง โครงกระดูกจะต้องถูกสลัดเนื่องจากเมื่อปลวกเจริญเติบโตโครงกระดูกภายนอกของปลวกไม่ได้โตตาม มันจึงสลัดโครงกระดูกที่ใช้อยู่เพื่อสร้างกระดูกใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ปลวกส่วนใหญ่จะลอกคราบตามช่วงเวลาที่แน่นอนตลอดวัฏจักรชีวิต พิษที่ Exterra ใช้อยู่ในกลุ่มพิษที่เรียกว่า Chitin Synthesis Inhibitors ไคตินเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างโครงกระดูกภายนอกของปลวกที่เรียกว่า Exoskeleton พิษจะยับยั้งหรือหยุดการสร้างไคตินของโครงกระดูกภายนอกอันใหม่ในช่วงเวลาการลอกคราบ ฉะนั้นปลวกจึงตายเนื่องจากไม่สามารถลอกคราบได้อย่างสมบูรณ์ ชื่อของเหยื่อล่อที่ Exterra ใช้คือ Requiem สาเหตุที่ถูกเรียกว่า Requiem ก็เนื่องมาจากว่าหลังจากที่เหยื่อล่อเต็มไปด้วยปลวกแล้วสภาพของเหยื่อล่อก็จะดูเหมือนเป็นเขาวงกตหรือทางวกวนเหยื่อที่ใช้นั้นทรงอานุภาพและสามารถป้องกันไม่ให้ปลวกลอกคราบได้โดยปกติ ซึ่งอยู่ในช่วงระดับที่มีอาหารต่ำได้ แท้จริงแล้วเหยื่อทรงอานุภาพจนปลวกไม่อาจกินอาหารนาน 2-3 สัปดาห์หลังจากที่ได้กินเหยื่อล่อแล้ว ซึ่งทำให้ความเสียหายอันที่จะเกิดแก่โครงสร้างจากกองทัพปลวกนั้นเกิดขึ้นช้าลงและหยุดลงเมื่อกองทัพปลวกได้กินเหยื่อ ซึ่งการหยุดกินโครงสร้างจะหยุดก่อนที่สมาชิกทั้งหมดของกองทัพปลวกทั้งหมดได้ตายลง แม้ว่าพิษจะทรงอานุภาพในการฆ่าปลวก แต่สารออกฤทธิ์สำคัญนั้นมีพิษต่อมนุษย์ในระดับต่ำมากถึงมากที่สุด เนื่องจากว่ามนุษย์ไม่มีโครงกระดูกภายนอกและไม่ลอกคราบ โดยแท้จริงแล้วพิษนั้นมีพิษน้อยกว่าเกลือแกงซะอีก นำความรู้จากสิ่งที่ได้เรียนรู้มาประกอบกันและดูการทำงานของ Exterra ในที่นี้เราจะเห็นว่าบ้านถูกคุกคามโดยปลวก ปลวกปรากฏตามจุดต่างๆของโครงสร้าง เจ้าของบ้านอาจจะไม่รู้ว่าโครงสร้างของบ้านนั้นถูกปลวกโจมตี ซึ่งงานนี้เป็นหน้าที่ของ Exterra ขั้นตอนแรกในการใช้ Exterra ก็คือการติดตั้งสถานีเพื่อปกป้องโครงสร้างทั้งหมด สถานี Exterra นั้นได้ถูกวางใต้ดินรอบๆโครงสร้างของบ้านโดยเว้นช่วงห่างระยะเท่าๆกันเราอาจวางสถานีใกล้กันมากขึ้นตรงพื้นที่ซึ่งพบเห็นการกัดกินของปลวก หรือพื้นที่ซึ่งน่าจะมีปลวก เช่นพื้นที่มีปุ๋ยหรือใบไม้เน่าเปื่อยและพื้นที่ซึ่งดินมีความชื้นสูงถึงปานกลางภาพใกล้ของจุดที่บ้านถูกปลวกโจมตีดังที่เราเห็น ปลวกได้สร้างรากฐานอันมั่นคงในกำแพงของบ้าน ซึ่งการกัดกินนี้ได้เกิดขึ้นเป็นเวลานาน ดังที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น ให้ความใส่ใจในการวางสถานีณจุดที่พบปลวก ซึ่งจะช่วยเร่งกระบวนการให้ปลวกเข้าสู่สถานีได้เร็วขึ้นเมื่อพบปลวกในสถานีให้นำเหยื่อล่อไปใส่ ปลวกจะย้ายแหล่งอาหารจากการกินแผ่นไม้ล่อมากินเหยื่อล่อ เนื่องจากความน่ากินของเหยื่อล่อนั้นมีมากกว่า เมื่อกองทัพปลวกได้กินเหยื่อล่อเรคเวียมมากขึ้นเรื่อยๆ และพิษได้กระจายสู่กองทัพปลวก จำนวนสมาชิกของกองทัพก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง การลดจำนวนประชากรปลวกครั้งนี้ทำให้ปลวกงานที่เหลือรักษากองทัพให้คงอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะปลวกงานที่เหลือแต่ละตัวต้องทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อรักษาความเป็นระเบียบของกองทัพ ท้ายที่สุด หลังจากที่ปลวกงาได้ถูกกำจัดเป็นสัดส่วนที่มากพอแล้ว กองทัพปลวกก็ล่มสลาย ไม่นานหลังจากที่ปลวกงานตายลง สมาชิกของกองทัพที่เหลือก็ค่อยล้มตายลง เนื่องจากว่าพวกมันไม่อาจดูแลตนเองได้ หลังจากที่กองทัพได้ถูกกำจัด เหยื่อล่อและแผ่นไม้ที่เหลือจะถูกนำออกไปและวางแผ่นไม้ล่ออันใหม่แทน กระบวนการตรวจสอบสถานีอย่างสม่ำเสมอจึงกลับมาอีกครั้ง ทั้งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบสถานีอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอาจมีกองทัพปลวกใหม่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ โดยอาศัยพื้นที่ซึ่งเดิมเคยเป็นของกองทัพปลวกที่ถูกกำจัดไป การล่อปลวกส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ Exterra ซึ่งเป็นสถานีที่อยู่ใต้ดินดังที่เราเห็นกำแพงหมุน โดยกำแพงยังคงดูทึบแสง ถ้าหากพบจุดโจมตีของปลวกที่อยู่บนดิน ก็อาจจะสกัดกั้นและล่อกองทัพปลวกตรงจุดที่เกิดการโจมตีด้วย Exterra ที่เป็นสถานีเหนือพื้นดินดังที่แสดง ทว่าวิธีการนี้ไม่อาจกระทำได้เสมอไป อย่างไรก็ตามก็อาจทำให้หลายครั้งหากพบจุดโจมตีและสามารถวางสถานีได้อย่างสะดวก สถานีเหนือพื้นดินจะช่วยเร่งการกำจัดกองทัพปลวกได้ เนื่องจากในหลายๆกรณี การให้เหยื่อล่อปลวกในสถานีเหนือพื้นดิน สามารถกระทำได้เร็วกว่าสถานีที่อยู่ใต้ดิน สิ่งที่แตกต่างอย่างแท้จริงระหว่างสถานีบนดิน และสถานีใต้ดินของ Exterra ก็คือ สถานีบนดินไม่ต้องใช้แผ่นไม้ล่อ เพราะว่าใช้เหยื่อล่อเพื่อเป็นทั้งตัวล่อ และอุปกรณ์กำจัดกองทัพปลวก ทันทีที่กองทัพปลวกถูกกำจัด สถานีก็จะถูกเคลื่อนย้ายออกไป การใช้ Exterra เป็นกระบวนการหลายขั้นตอนที่เกี่ยวเนื่องกับการให้บริการสถานีจำนวนมาก เพื่อที่จะรู้ว่าควรทำอย่างไร เวลาที่ตรวจตราสถานี เจ้าหน้าที่ที่วางเหยื่อล่อ Exterra จะต้องมีข้อมูลที่ทันเหตุการณ์เกี่ยวกับกระบวนการล่อเหยื่อที่สถานี ซึ่ง Exterra จัดการข้อมูลนี้ด้วย Exteris Exteris นั้นย่อมาจาก Exterra Information System โดย Exteris จะสะสมข้อมูลทุกครั้งที่ตรวจตราสถานี ซึ่งข้อมูลนี้จะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ที่สำนักงานศูนย์กลาง ดังที่คุณได้เห็น Exterra ให้วิธีการรูปแบบใหม่สำหรับปัญหาเก่า เทคโนโลยีของเราสามารถช่วยกำจัดภัยคุกคามบ้านของคุณ อันเนื่องมาจากปลวก ด้วยการกำจัดบ้านของมันหรือรังปลวก Exterra เป็นวิธีที่ใหม่ที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการปัญหาที่สาหัสเช่นปลวกได้ เมื่อคุณกำลังมองหาวิธีการปกป้องบ้านของคุณจากปลวก Exterra เป็นชื่อที่ควรจดจำ Exterra Exterra ปลวกไม่ชอบเรา แต่เจ้าของบ้านรักเรา